สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ครูอภินันท์นำหนังสือ New Say Hello 1 นะครับ คือ New Say Hello เล่มที่ 1 นะครับ ในส่วนที่เป็น Workbook Workbook นะครับ ปกติแล้วแปลว่าสมุดงานนะครับนะ Book แปลว่าสมุดหรือหนังสือ Work แปลว่างาน แต่ในที่นี้คุณครูพูดให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่ 13 แล้วนะครับผมนั่นก็คือขึ้นบทใหม่ Unit นะครับ แปลว่าหน่วยนะ หน่วยที่ 2 ก็คือบทที่ 2 นั่นเอง ชื่อเรื่องว่า My Classroom My แปลว่าของฉันนะครับ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า possessive pronoun possessive adjective นะครับ เป็นคำ pronoun นะ ก็คือเป็นคำสรรพนาม แต่ชื่อของมันเรียกว่า possessive adjective นักเรียนฟังไว้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไรฟังเอาไว้จะได้ชินหูนะครับ ไม่ได้เรียกว่า possessive pronoun นะ ถ้า possessive pronoun นี่คือ mine นะครับนะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดู mine นะครับ เดี๋ยวเขียนตัวพิมพ์เล็กดีกว่านะครับนะ mine ตัวนี้นะครับนะขอเรียกว่า possessive pronoun นะครับนะ เป็นคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของโดยไม่มีคำนามตามหลังนะคำนี้ส่วนตัวนี้นะครับเป็น possessive adjective ก็คือเป็นคำสรรพนามที่มีคำนามตามหลังก็คือมีคำว่า classroom เข้ามาในประโยคนี้นะ แปลว่าห้องเรียนของฉัน นักเรียนป .1 งงไหมคุณครูอภินันท์สอนแบบนี้ เพราะคุณครูไม่เคยมีประสบการณ์ในการสอนเด็กเล็กๆนะครับนะ ก็ต้องเรียนแจ้งให้ทราบนิดหนึ่ง แต่ถ้าตั้งใจฟังนะ คุณครูคิดว่าน่าจะเข้าใจนะ เพราะคุณครูนั่งดูรายการซูเปอร์เทนเนี่ยเด็กอ่านหนังสือไม่ออกยังสามารถอ่านหนังสือได้เป็นเล่มๆเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะใช้ความจำไงครับ เพราะฉะนั้นบางทีผู้ใหญ่อาจจะคิดไปว่าสอนยากไปนักเรียนฟังไม่รู้เรื่องไม่ใช่นะครับนะ เด็กที่เขาตั้งใจฟังเนี่ยขนาดอ่านไม่ออกเขายังจำได้หมดเลยโอเค คุณครูเข้าใจตามนั้นก็เลยกันนะ listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ circle แปลว่าวงกลมนะครับ ให้ฟังแล้วก็วงกลมนะครับ เช่นนะครับ ข้อที่1เนี่ยเขาพูดว่านะครับ คลิปเสียงพูดว่า this is a chair นะครับ this แปลว่านี้ is แปลว่าคือนะครับ a แปลว่า1นะตามสไตล์การสอนของครูพินันตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับ ไปให้ทุกคำศัพท์ แล้วจับมาแปลให้เป็นประโยคนะครับนะนี่ประโยคก็เลยแปลว่านี่คือเก้าอี้ อันนี้คุณครูแปลเองนะครับนะเดี๋ยวต้องใส่สีให้หน่อย เดี๋ยวเห็นเป็นตัวดำๆนึกว่าหนังสือเขาทำมาให้ไม่ใช่นะครับ ครูอภินันท์แปลให้เอง นี่คือเก้าอี้นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองฟังคลิปเสียงนะครับ คุณครูก็เขียนไว้ให้แล้วนะ คลิปที่ 2 นี่คลิปจะพูดว่า "This is a pencil" เพราะฉะนั้นนักเรียนลองเดาดูสิครับว่า pencil หมายถึงสมุดหรือดินสอ This is a pen หมายถึงปากกาหรือโต๊ะนักเรียน This is a book หมายถึงหนังสือหรือปากกา This is a table หมายถึงเก้าอี้หรือว่าโต๊ะลองฟังเสียงต้นฉบับดีกว่านะครับนะ
Full workbook. Activity 1. Listen and circle. Number 1. This is a chair. Number 2. This is a pencil. Number 3. This is a pen. Number 4. This is a book. Number 5. This is a table.
โอเคนะครับนะ เดี๋ยวครูอภินันท์แปลให้แปลด้วยเสียงนะครับ ไม่ได้เขียนให้จะได้นักเรียนจะได้ความรู้นะครับนะ This is a pencil แปลว่านี่คือดินสอนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำเครื่องหมายอย่างไรก็ได้นะครับ จะวงกลมก็ได้นะครับนะ ก็คือนี่คือดินสอ ข้อ 2 นะ ข้อ 1 นี่นี่คือเก้าอี้ก็วงกลมไปเลย ข้อที่ 3 This is a pen นะครับ นี่คือปากกานะครับ ก็วงกลม ข้อที่ 4 This is a book นะครับ นี่คือหนังสือก็วงกลม ข้อที่ 5 This is a table นี่คือโต๊ะนะครับนะไม่ใช่ desk นะครับแต่ desk นี่ตัวนี้โต๊ะนักเรียนนะครับ หรือโต๊ะทั่วๆไปที่มีลิ้นชักแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นโต๊ะนักเรียนก็ได้นะครับนะเป็นโต๊ะที่วางแถวข้างๆหัวเตียงนี้ก็ได้นะครับ This is a table นะครับ นี่คือ a table นี่คือ a chair นี่คือ a book นี่คือ a pen นะครับ แล้วไหนอีกนี่ a book a pencil a chair a desk นะครับ เพราะฉะนั้นเอาตามคลิปเสียงก็คือเอาตามที่คุณครูพิมพ์ไว้ให้นี้นะครับ โอเคไหม น่าจะไม่ยากนะลูกนะ จบหน้าที่ 13 อีกแล้วนะครับ ไปเจอกันต่อหน้า 14 ครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.